นะพี่น้อง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว น้องบีสิเอาใส่จานพี่น้องสิเห็น ห่วยค่อยๆลูกค่อยๆ ลวกเส้นเล็ก ลวกเส้นเล็กใส่ลูกชิ้น เดี๋ยวเด้อหาแนวห้องให้พี่น้องมันก่อน ใส่ลูกชิ้นใส่เลือดไก่มันมีโครงไก่ในหม้อขออภัยน้องบีบ่เอา เมื่อยแหนพี่บอกโครงไก่ใส่อยู่บ่
บ่
ข้านแหนติลูก ข้านแหน เอาไว้พ่อเพิ่นน้องไม้บ่กินมันบ่ไม้ เอาลูกน้องบีบ่อยากเพิ่นกินของหวาน เห็นบ่ เห็นอยู่ดอกเนาะ มากินน้ำกันพี่น้อง มื้อนี้ ยับกล้องก่อน เส้นเล็ก เอาง่ายๆกับก๋วยเตี๋ยวแห้ง มันบ่มีเครื่องหยังมากมายพี่น้องกระเทียมเจียว มันมีเลือดไก่กับลูกชิ้นในตู้โครงไก่มีอยู่แต่ว่าน้องบีต้มใส่ในหม้อไว้ให้พ่อบ้าน ไว้ให้ต่อน้องบีบ่เอาข้านมาแหนอาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้ว เส้นเล็กเส้นเล็ก คือมัน ก่อนไงแต่ใส่น้ำคลุกคลิก ใส่น้ำคลุกคลิก แซ่บแซ่บ เดี๋ยวขอ ลองคว้างมาก่อนพี่น้อง
เฮ้ยเกือบแล้ว เดี๋ยวมาเอา
เป็นแบบว่ากินยังต้องมีน้ำก่อนลืม บ่ทันได้กินน้ำบ่ทัน เห็นบ่ น่ะพี่น้องบ่เห็นหันเด้อเนี่ย เห็นบ่พี่น้องเห็นอยู่ดอกเนาะ เดือลูกชิ้นปลา อย่าเฮียใส่ของเด้อ ยังอาบน้ำแล้ว
เอาโครงไก่แยกมา เอาโครงไก่แยกมา นี่เห็นปะ
เลือดไก่ เลือดไก่เน้นๆ บ่มีผักเด้อพี่น้อง เฮ็ดตามมีตามเกิด เฮาบ่มีผัก ก็บ่ต้องใส่
เอาไปซื้อผักมา
เฮายังบ่มักผักบัดนี้ก็เลยบ่ต้องใส่
โอเคค่ะ
พอดีเลย
กันลูก นิดหน่อย
ใส่น้ำมาหน่อยหนึ่งมันอืดแล้ว แซ่บ น้องบีปรุงใส่น้ำบักนาว น้ำส้มสายชู บ่แม่นน้ำบักนาว น้ำส้มสายชู พริกผง พริกผง น้ำตาล น้ำปลา แค่นี้ล่ะ บางคนสิแบบว่ามักกินเลือดไก่ มันเส้นเหนียวเหนียว เหนียวนุ่มบักคักเลยพี่น้อง แบบเหนียวนุ่มเลย เส้นก๋วยเตี๋ยวตาดอกบัว ห่อสีเขียวๆ ฟ้าๆ เหนียว เหนียวนุ่ม ห่อละ 20 กว่าบาทนี่ล่ะ เฮาซื้อมาไว้ก็ได้กินโดน ห่อหนึ่ง มักกินก๋วยเตี๋ยวแห้ง น้องพิมกินก๋วยเตี๋ยวมีน้ำอยู่ น้องบีมักกินแห้ง เพราะว่าเด็กน้อยมันจะบ่มักกินซีอิ๊วดำ แต่ว่าเฮาผันกินได้เนาะ เฮาอันนี้ มันจะดีตายของกับพ่อ มีถั่วงอกหรือกะหล่ำ เข้ากันแล้วก็ผักบุ้ง ผู้ใดมีลองเอาใส่มึงเด้อพี่น้อง โอ้ย เส้นแบบเหนียวคัก พุ้นน่ะ เส้น เห็นบ่ มันสิติดคอ แข้วแฮงว่องอยู่ หลอดป่องแข้วว่องหมด เสียงหยัง เสียงรถไถ เห็นบ่พี่น้อง เส้นเหนียวนุ่มมาก เส้นยุบเดียวสิบ่หมด เลือดไก่ แบบ เลือดไก่มันนัวอยู่แล้วเนาะ สิดีดเข้าตาเจ้าของ ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ก๋วยเตี๋ยวแห้งพี่น้อง ครับ ไป น้องบีขอตัวไปกินให้มันแล้วมันทั่วก่อน สำหรับคลิปนี้รอติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้อง มาได้ก๋วยเตี๋ยวแห้งสู่กิน ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำ จะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้อง คลิปเดี๋ยวจะมาเฮ็ดให้เบิ่งดูๆ มื้อนี้ไปก่อน สวัสดีจ้า